สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับนำ Memory Stick นะครับสำหรับกล้องดิจิตอลยี่ห้อ Sony มาจำหน่ายนะครับเป็น Made in Japan ของแท้เลยนะครับ ของแท้ๆมาจากญี่ปุ่นเลยครับ Made in Japan นะครับนี่ครับ Made in Japan นะครับเห็นเห็นเลยนะครับนี่ครับเป็น Memory Stick นะครับคุณผู้ชมก็ ขนาดความจุผม อ่าเดี๋ยวนะครับขนาดความจุผมผมมันมันตัวหนังสือมันลางๆนะครับเดี๋ยวก่อนว่าเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่าขนาดความจุนะครับคุณผู้ชมครับขนาดอ๋อหนึ่งกิกนะครับเห็นแล้วครับเห็นเห็นตัวเลขแล้วครับหนึ่ง จี บี นะครับนี่ตรงนี้นะครับ ขนาดความจุนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่หนึ่ง จี บี นี่ครับหนึ่ง จี บี ตัวหนังสือก็จะเลือนๆหน่อยนี่ครับขนาดหนึ่งกิกนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งกิกะไบต์นะครับ เป็น Memory Stick นะครับสำหรับกล้องดิจิตอลหรือกล้องวิดีโอยี่ห้อ Sony นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าใช้กับยี่ห้ออื่นได้หรือเปล่านะครับแต่มันเป็นของ Sony นะครับตัวนี้ Made in Japan เลยครับนี่ครับ Made in Japan นะครับ อือหนึ่งกิกะไบต์ของสมัยโบราณนะครับหายากนะครับ Memory Stick สมัยก่อนแล้วก็เป็น Made in Japan แบบนี้หายากนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Memory Stick ขนาดหนึ่งกิกะไบต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับโอ้นี่เขาเขียนว่า Comply Canada ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแต่เป็น Made in Japan สำหรับ Memory Stick ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา เจ็ดร้อย บาทนะครับรวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ